สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot อีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีกุมภ์ค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะคะ ชาวราศีกุมภ์ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมค่ะ ถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ค่ะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดของชาวราศีกุมภ์ด้วยนะคะ Marine Tarot ก็ขอ Happy Birthday ค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้ชาวราศีกุมภ์มีความสุขมากๆค่ะ คิดอะไรก็สมหวังนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนายกันเลย เรามีไพ่สามกองเหมือนเดิมนะคะ กองแรกสำหรับคนโสดค่ะ หรือว่าคนที่มีคนที่คุยแหละ แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ กองที่สองก็จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่มีคนที่คบค่ะ คนที่คุยกันนะคะ ตกลงเป็นแฟนกันแล้วสถานะชัดเจนนะคะ ส่วนกองที่สามสำหรับคนที่แต่งงานแล้วค่ะ เป็นครอบครัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนายกองแรกกันก่อนเลยนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดนะคะ ความรักเดือนนี้คุณได้ไพ่ The Fool ค่ะ ราชานะคะ ถือดาบค่ะ แล้วก็ The Hermit ค่ะ เดือนนี้เหมือนคุณจะแบบออกแนวอิสระนะคะ อยากจะไปเที่ยว อยากจะออกไปไหนๆ เหมือนคุณแบบอยากออกจากสถานการณ์เดิมๆนะคะ อยากที่จะไปที่ไหนสักแห่งนะคะ แต่ว่ายังเหมือนว่ายังไม่ได้กำหนดจุดหมายละค่ะ คุณค่อนข้างร่าเริงนะคะ เดือนนี้ แต่ว่าคุณก็ เหมือนว่าถ้าจะมีคนเข้ามาค่ะ ชาวราศีกุมภ์ค่อนข้างที่จะตั้งรับนะ เหมือน เหมือนดูก่อนน่ะ คนโสดจะ จะค่อนข้างที่เหมือนกังวลนะ เหมือนตั้งรับแบบว่า เออเข้ามาจะดีกับเราไหม จะมาเจ้าชู้อีกไหมอะไรแบบเนี้ยนะคะ เหมือน เหมือนไม่ยังไม่ค่อยเปิดใจนะคะ แล้วก็คุณค่อนข้างที่จะนิ่งค่ะ เหมือนกับว่าคุณที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบเหมือนกับว่าเออเจออะไรมาผ่านอะไรมาทำให้คุณค่อนข้างนิ่งนะคะ สำหรับคนเวลามีคนเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้ว่าจะมีคนธาตุลมอะค่ะ เข้ามานะคะ เข้ามามอบความมิตรภาพอะไรแบบเนี้ยนะคะ คนธาตุลมก็คือคนที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ ตุลแล้วก็กุมนะคะ ค่อนข้างที่จะอาจจะเป็นได้ว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะ พอไพ่ใบนี้มาด้วยนะคะ เป็นไปได้ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ในชีวิตสูงอะไรเงี้ยนะคะ แต่คุณก็ไม่ค่อยสนใจนะ เดือนนี้เหมือนคุณจะแบบ เอ่อ ต้องการที่จะใช้ชีวิตของคุณแบบอิสระมากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะชาวราศีกุมคนโสดเดือนนี้นะคะ คุณได้ไพ่เดอะซันค่ะ มันเป็นไพ่ของความสุขอะค่ะไพ่เดอะซันนะคะถูกต้องเลยนะคะที่คุณใช้ชีวิตแบบว่าเออโสดแบบสุขนะคะ ขอให้คุณใช้ชีวิตนะคะของคุณแบบมีความสุขแบบที่คุณเป็นนี่แหละนะคะคุณไม่ต้องไปกังวลอะไรมากนะคะถ้ามีคนเข้ามาก็อย่าถึงขั้นแบบว่าตั้งรับตั้งแง่มากเกินไปนะคะค่อยๆเปิดใจดูนะคะจริงๆไม่คบก็ไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าเราอ่ะอย่าปิดกั้นตัวเองนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ จบคำทำนายสำหรับคนโสดค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่านะคะว่าคนที่มีคนที่คบคนที่พูดคุยกันนะคะสถานะค่อนข้างชัดเจนแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณได้ไพ่สี่เหรียญค่ะ แปดดาบนะคะแล้วก็ไพ่สองเหรียญค่ะ ค่อนข้างหนักเลยนะเดือนนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่า สำหรับท่านที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะมีคู่นะคะคำทำนายสำหรับเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าคุณดูแล้วจิตตกหรือว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคนะคะไม่อยากรับรู้แล้วตรงเนี้ยคุณสามารถที่จะ ไม่ต้องดูก็ได้นะคะเพราะว่า บางครั้งเนี่ยถ้าดูไปแล้วไม่สบายใจเนี่ยก็ปล่อยผ่านไปดีกว่าค่ะแต่ สำหรับท่านที่มีปัญหาแบบนี้จริงๆนะแล้วก็แบบอยากได้คำแนะนำอะไรเงี้ยก็ฟังต่อได้นะคะต้องบอกก่อนว่าการที่จะมีปัญหาเนี่ยมันไม่ได้มีทุกคนเพราะเป็นการทำนายโดยรวมนะคะเหมือนทุกครั้งที่เราบอกว่าไพ่ทำนายรวมอ่ะเป็นไปไม่ได้ที่จะตรงกับทุกคนนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาทำนายกันเลยดีกว่านะคะคุณได้ไพ่ สี่เหรียญเนี่ยนะคะมันน่าจะเกิดปัญหาการหึงหวงนะคะ ค่อนข้างที่จะหึงหวงนะคะแล้วก็มีปัญหาบางเรื่องบางอย่างค่ะที่ทำให้คุณนะคะชาวราศีกุมรู้สึกว่าค่อนข้างหนักหนาสาหัสสำหรับความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณแก้ไม่ตกด้วยอ่ะอืม แล้วมันเกิดอาการหึงหวงกันมากเป็นพิเศษนะคะ คุณนะคะคิดกลับไปกลับมาวนเวียนนะคะว่าคุณจะเอายังไงกับกับความสัมพันธ์นี้ดีกับปัญหาที่เกิดขึ้นดีแต่รู้สึกว่าคุณจะยังคิดไม่ออกค่ะ เอ่อเดี๋ยวเรามา ขอเปิดไพ่เพิ่มดีกว่าเนาะเพราะว่าไพ่ไม่ขึ้นอะไรเลยนอกจากปัญหากับความหึงหวงนะคะแล้วก็ความกังวลความ ความเอ่อคิดวนเวียนนะคะมันเกิดปัญหาอะไรกันแน่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่ เพิ่มนะคะสำหรับ คนมีคู่นะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ปัญหาเดือนนี้คืออะไรนะคะ อืมนิ่งนะคะ ขึ้นแต่ปัญหาจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวขอคำตอบให้ชาวราศีกุมหน่อยนะคะ เป็นปัญหาเกี่ยวกับอะไรนะคะ โอ้ มาแล้วนะคะ บางท่านนะคะ ขึ้นมาเลยนะคะ The High Priestess ค่ะ น่าจะมีปัญหาเรื่องมือที่สามนะคะ แล้วก็ ราชาถือดาบมาด้วยนะคะ แล้วก็มาด้วยสี่ดาบนะคะ ถ้าใบนี้ขึ้นน่าจะมีมี มีรักซ้อนนะคะ ไม่ได้หมายความว่าฝั่งเขาอย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าทางคุณก็ได้นะคะ เป็นปัญหารักซ้อนที่ค่อนข้างใหญ่แก้ไม่ตกทีเดียวนะคะ มันผ่านไปได้นะคะ แต่ว่ากว่าจะผ่านก็ลำบากเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างที่จะอยากพักกันไปเลยนะคะ ไม่อยากที่จะมารับรู้นะคะ ใจหนึ่งอยากที่จะพักอยากจะหยุดความสัมพันธ์นะคะ อีกใจหนึ่งก็พร้อมที่จะสู้ต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่ดีกว่าว่าไพ่จะให้คำแนะนำอะไรสำหรับ คนที่มีคนที่คบที่คุยเนาะ ตอนนี้คุณตกลงเป็นแฟนกันนะคะ คุณได้ไพ่ หกไม้เท้าค่ะ มันเป็นไพ่ของความสำเร็จนะตัวเนี้ย นะคะ บางบางท่านนะคะ ถ้ามันมีปัญหาเรื่องมือที่สามอะไรแบบนี้เข้ามานะคะ ขอให้คุณสู้ต่อนะคะ คุณอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมดกำลังใจค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จของคุณนะคะ เป็นความสำเร็จของคนที่ต่อสู้นะคะ คนที่ฝ่าฟันมานะคะ สุดท้ายชัยชนะจะเป็นของคุณนะคะ เรื่องดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ ขอให้คุณยังมีกำลังใจนะคะ ถ้ามันไม่ได้สาหัสเกินไป ถ้ามันไม่ได้ทำให้คุณทุกข์จนจนคุณรู้สึกไม่ไหวแล้วนะคะ ไพ่บอกให้คุณสู้ต่อค่ะ แล้วสุดท้ายแล้ว คุณคือผู้ที่จะได้รับชัยชนะนะคะ เดือนนี้มันอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ หรือว่าอาจจะยังผ่านพ้นเรื่องนี้ไปไม่ได้นะคะ แต่ว่าในอนาคตมันก็จะดีขึ้นนะคะ Marine Tarot ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหารักซ้อนนะคะ ขอให้ผ่านพ้นสถานการณ์ตรงนี้ไปได้นะคะ ขอให้มีกำลังใจนะคะ แล้วก็รักตัวเองเยอะๆนะคะ อย่าคิดเยอะหาอะไรทำนะคะ หาอะไรทำที่เรามีความสุข อย่าเอาชีวิตไปผูกกับคนอื่นมากเกินไปนะคะ อขอจบคำทำนายสำหรับ คนที่มีคนที่คบคนที่คุยนะคะ สถานะชัดเจนของชาวราศีกุมภ์นะคะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเดือนนี้ไม่ดีขอให้คุณจำไว้ว่าความทุกข์ที่ผ่านเข้ามานะคะ วันอีกวันข้างหน้ามันก็ผ่านออกไปได้นะคะ อย่า อย่าเพิ่งท้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายสำหรับคนที่มีครอบครัวต่อดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ คุณได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ไพ่เก้าเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่ The Hangman ค่ะ เดือนนี้มีอะไรให้คุณต้องคิดเยอะเลยนะคะ คุณอาจจะต้องเหมือนเหมือนกับว่ามีอะไรให้ให้เข้ามาให้ต้องคิดอะค่ะ แล้วเหมือนคุณค่อนข้างที่จะต้องอยู่ห่างกันนะคะ ห่างกันกับกับคู่ของคุณนะคะ หรือคุณอาจจะต้องทำงานหรืออะไรพวกนี้นะ มันทำให้คุณไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้กันนะคะ อยู่เหมือนคนโสดเลยเดือนนี้คือแบบเหมือนว่าต้องทำอะไรคิดอะไรก็ค่อนข้างที่จะต้องทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็มีภาระอะไรเข้ามาให้คุณต้องสู้ตลอดนะคะ และเป็นไปได้ว่าจะมีคนที่เป็นคนธาตุไฟนะคะ เข้ามามีอิทธิพลกับกับ ชีวิตของคุณในช่วงนี้นะคะ ชาวธาตุไฟก็คือชาวราศีเมษนะคะ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ คนธาตุไฟค่อนข้างใจร้อนหรือเป็นไปได้ว่าตัวคุณนั่นแหละที่นะคะ เดือนนี้ค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อนนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ แต่เดือนนี้เหมือนคุณจะอยู่อยู่คนเดียวจะเป็นส่วนใหญ่อะค่ะ แล้วก็คิดอะไรของคุณไปเรื่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำนะคะ ว่าเดือนนี้ไพ่จะให้คำแนะนำอะไรสำหรับคนที่แต่งงานมีคู่แล้วนะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่ The Lover ค่ะ เอ่อ มันเป็นไพ่ของตัวเลือกนะคะ เหมือนว่า เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วคัดสรรมาแล้วนะคะ ถ้าตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าถ้าคุณมีอะไรให้คุณกังวล คุณคิดมาก ไอ้ความห่างไกลหรือว่าการไม่มีเวลาให้กันอะไรประมาณนี้นะคะ ทำให้คุณต้องกังวล ให้เชื่อเถอะว่านะคะ คนที่คุณได้เลือกมาในชีวิตคุณแล้วเนี่ย หรือเขาได้เลือกคุณเนี่ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่เลือกแล้วนะคะ เป็นสิ่งที่เราเลือกแล้วว่าดีที่สุดสำหรับชีวิตเรานะคะ ให้คุณใช้ชีวิตของคุณเดือนนี้ให้มีความสุข เดือนนี้มันอาจจะทำให้คุณไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ทำให้คุณอาจจะต้องคิดกังวลนะคะ คุณอย่ากังวลมากเกินไปค่ะนะคะ เพราะว่าคุณคือตัวเลือกที่ดีที่สุดของเขาแล้วนะคะ ค่ะ ขอจบคำทำนายนะคะ สำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Marine Tarot ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ